ขอบคุณค่ะ
อ๋อพี่อุ้ยพี่อุ้ย
ได้พี่
ฝากแนทให้น้องฝากแนทให้น้องออยได้ครับผมจัดให้ครับ
พี่แนทมาให้หนูได้ค่ะแต่ว่าถึงมือหนูหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวถ้าไม่ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็ดในรางวัลให้ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเจ้านี้เวลาคนฝากตุ้งให้ชอบลืมค่ะต้องให้ทวงตลอด
พี่เป็นคนลืมครับลืมทุกอย่างแต่ไม่ค่อยเลือกไม่มีอย่างเดียวที่พี่ไม่ลืม
อย่าติดอ่างสิจะเล่นอย่าติดอ่าง
อ๋อ
อย่าตะกุกตะกักไปเอาใหม่อะหนึ่งสองสาม action
มันตลกอะไรมันเล่นใหม่มาก พี่เป็นคน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอามามามาตั้งสติมาโอเคคน5 4 3 2มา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  พี่เป็นคน ขี้ลืมครับ แต่พี่ไม่ลืมอย่างเดียว
อะไรครับ
ไม่ลืม
ไม่เอาแล้วครับไม่กล้าเล่นแล้วครับเห็นสายตาไม่กล้าเล่นแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อย่าคาดหวัง
อย่างสายตาคือแบบ
คาดหวังคาดหวัง
คาดหวังมาก เบาก่อนแล้วกันเนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นกัน
แต่หนูก็ไม่ลืมอย่างเดียว
น้องแนทไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยขับไม่น้อยอยู่นี่ไม่น้อยอยู่นี่
หนูไม่ลืมอย่างเดียว
ไม่ลืมอะไรจ๊ะ
ไม่ลืมตา โทษทีโทษที โทษทีโทษที
เอาฮากันเข้าไป
ติงตองติงเชียว
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ5 ชั่วโมงเนี่ย
ถือว่าไลฟ์โหดมากนะเดี๋ยวไลฟ์โหดมากนะ เพราะว่าตอนที่ พี่ประมาณ5 โมง6 โมงเนี่ย6 โมงเนี่ยพี่หลับไปตื่นมาพี่เห็นออยไลฟ์อยู่เลย คือ
นี่คือที่มาของมนต์แคนแก่นคูน ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
เพราะเราคือเสาหลักของบ้านค่ะ
เสาหลักเสาหลัก
เสาหลัก
โอ้แม่งโอ้ผู้หญิงเล่นมุกกันขนาดนี้เลยเหรอ เราผู้ชายนั่งดูไปว่าอายว่ะ
เออแล้วมันไม่มีใครไลฟ์ด้วยนะเมื่อกี้ใครก็ลงไลฟ์ไปแล้ว
นี่ขนาดแบบว่า นี่ขนาดสมองตื้อๆเพราะว่าง่วงนอนนะคะยังแล่นขนาดนี้เลย
อืม ข้างหลังนะ
เติ้ลไม่ได้ไลฟ์ครับ
พีเตอร์แม่อะไรนะเด็กผู้หญิงโหดจัดพี่หนึ่งบอกเด็กผู้หญิงโหดจัด เป็นพระเอกนางเอกที่เล่นเล่นตลกได้ใช่ใช่ใช่
นิดหน่อยค่ะเพราะว่าปกติขายสวยแล้วไม่ได้
อืม แล้วมี อย่างอื่นขายด้วยไหมครับที่ได้ซื้อ
มีครับ
ขายอะไรครับ
สายันขายใจใครจะซื้อ
โอ้โอ้เล่นมุกขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม ออยสวยสำหรับแนทใช่ไหมสำหรับผมเขาก็สวยอยู่แล้วล่ะครับผม อืม ยังดูสรรพน